ผมได้รวบรวมทีมพวกคุณขึ้นมาเพื่อทำภารกิจพิเศษที่ไม่มีใครอยากจะทำเป็นภารกิจที่ท้าทายและอันตราย ถ้าภารกิจนี้สำเร็จลุล่วง คุณจะได้ลดโทษลง1 วัน รับทราบครับผมและเพื่อป้องกันไม่ให้พวกคุณหลบหนีทางเราได้ทำการติดตั้งระเบิดที่ข้อเท้าของพวกคุณ หากพวกคุณคนใดคนหนึ่งทำอะไรแผลงๆแล้วก็ มันก็จะระเบิดทันที เอาละออกปฏิบัติภารกิจได้
เอาละภารกิจคือจับตัวเหี้ยยักษ์มาให้ได้ ไอ้ดูเหมือนผมจะเจอตัวหนึ่ง อยู่ดีนี้ไม่ให้จับซะดีๆผู้คุมครับผู้คุม มันโดดออกไปตรงนี้โดดออกไปตรงนี้ตัวหนึ่งครับ เฮ้ยเรียกรวมพล นั่นไง ไอ้มานี่ งั้นเราแยกกันค้นหาดีกว่านะครับ พวกนักโทษมันหายไปเกือบ1 นาทีแล้วนะครับท่าน กดระเบิดเลยไหมครับ โอเคครับ โอเคงั้นเราก็กลับกันเถอะ โอ้